ชุมชนบ้านม้าตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะพลตรีกวินยาวิชัยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาและจิตอาสาพระราชทานลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหลังจากที่ฝนตกหนักและน้ำจากลำน้ำแม่ตาลเอ่อล้นเข้าท่วมหลายหมู่บ้านสร้างความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของประชาชนนะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายในครั้งนี้ค่ะทางคณะก็ได้นำถุงยางชีพซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนไปมอบให้กับผู้ประสบภัย 13 รายด้วยกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณตาคุณยายผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงค่ะพร้อมกันนี้นะคะยังได้จัดชุดแพทย์เดินเท้าจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีไปให้บริการตรวจสุขภาพร่างกายกับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มเปราะบางด้วยแล้วก็แนะนำการดูแลสุขภาพทั้งเรื่องของร่างกายและจิตใจหลังจากที่ทุกคนก็ต้องเผชิญกับปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นดังนั้นครั้งนี้ถือเป็นการส่งมอบกำลังใจแก่ประชาชนและตอกย้ำทหารพร้อมเป็นที่พึ่งและช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ